สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel กระแส คู่จิ้นเนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะแค่แพรวพราวกับซันนะครับแต่กระแสคู่จิ้นเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของเคมีแล้วก็การ เข้าพระเข้านางแล้วเคมีมันด้านไปตรงกัน มันไปทัชใจคนดูนะครับเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นในการที่จะพัฒนาทักษะและความสามารถไปพร้อมๆกันนะเรื่องคำว่าคู่จิ้นแพรวพราวซันลองคิดตามแบบไม่ต้องอินก็ได้นะตั้งแต่มีคำว่าจิ้นและก็มีคำว่าซันเข้ามาเนี่ยกลุ่มปิดของแพรวพราวจากเดิมเฉลี่ยอยู่นะครับคนดู700คนนะฮะ700คนก็ค่อยๆที่จะขยับมาเป็น1,500 ถึง 2,000 คนนะครับต่อวันโดยประมาณเนาะรายได้จากมาลัยเฉพาะออนไลน์ด้วยนะครับก็โห 5,000 ถึง 10,000 ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่น้อยเลยนะปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 50,000 ป่ะประมาณนี้นะครับ 50,000 บาทต่อวันถึงจะแบ่งกันคนละครึ่ง ก็ยังถือว่าดีกว่าเดิมนะครับประมาณว่า half half อะนะคนละครึ่งกันไป ส่วนด้อม SP นะครับตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 800,000 นะ 800,000 900,000 นะในส่วนของธุรกิจอย่างเช่นปลาร้าทอด SP โดยพ่อน้องซันเป็นฝ่ายผลิตแพรวพราวรับมาขายต่อกินกำไรบ้างแต่ก็มีน้องซันเนี่ย นะครับคู่จิ้นเนี่ยมาช่วยไลฟ์นะช่วยดู เข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มีคนเข้ามาดูแล้วก็คนเขาก็มาสั่งซื้อเพราะว่าปลาร้ารสชาติอร่อยมากนะปลาร้าทอดนะอร่อยจริงๆนะครับ win-win กันไปอันนี้ถือว่าเป็นการทำธุรกิจแล้วก็การทำมาหากินจริงๆนี่คือไม่ได้เข้ามาจิ้นเล่นๆนะครับแต่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จด้วยนะในมุมของการจ้างวงหมอลำเนี่ยก็ต้องเข้าใจอีกนะครับว่างานเจ้าภาพกับงานผู้จัด มันคนละแบบกัน มันจะเหมือนกันได้ยังไงมันคนละแบบกันนะครับงานจ้าง งานเจ้าภาพกับงานผู้จัดมันคนละแบบกันจริงๆแล้วคนจัดคืองานของแพรวพราวกับซันเอง และมีนักดนตรีเนี่ยไปด้วยนะครับแต่แพรวพราวก็ยังหอบลูกวงติดรถไปเผื่อได้แบ่งรายได้กันบ้างเนาะก็เป็นเรื่องของฝีมือกันไปนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่มีความสามารถในการ บริหารจัดการเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยแหละคือผู้หญิงที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่สนใจเรื่องหาเหวอะไรเลยนะประมาณว่าเรื่องที่ไม่ดีอ่ะตัดออกไปเถอะนะเขาไม่สนใจ เขาไม่สนใจนะครับ บอกได้เลยว่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสามารถในการจัดการบริหารพบว่า93%ของผู้หญิงไทยมีการตัดสินใจด้านการเงินนะครับในการลงทุนมากที่สุดมากๆเลยนะ คือเป็นอะไรที่ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ได้แปลว่าวงแสงทองไม่มีฝีมือนะ หรือนักร้องไม่มีความสามารถนะ อันนี้คือพูดเรื่องธุรกิจก่อนนะครับนะโดยเฉลี่ยเนาะแต่ ต้องยอมรับนะตามตรงๆตามจริงเลยนะครับว่าก่อนน้องซันจะเข้ามาช่วงนั้นเนี่ยกระแสดราม่าแพรวๆค่อนข้างหนักเลยนะฮะ ในขณะที่เธอเนี่ยลุยเธอพร้อมเธอเก่งนะครับ แต่เธอต้องเจอมรสุมต่างๆก่อนน้องซันจะเข้ามาเช่นงานหนักนะครับแล้วก็ งานน้อยลงกว่าเดิมคนเนี่ยเขาก็ลังเลที่จะจ้างถูกไหมเพราะว่าเขาก็ยังงงๆอยู่เอ๊ะยังไงใครเป็นฝ่ายผิดคนนี้เป็นคนดีจริงหรือเปล่าไม่มีกระแสแฟนคลับต่อต้านกันเต็มไปหมดนะก็เรียกว่า มีช่วงที่ล้มนะครับแต่ ช่วงที่คนลังเลจะจ้างเนี่ยพอมีน้องซันที่เดินเข้ามาแล้วก็มาเป็น connection ที่ดีซึ่งกันและกันให้กับวงแสงทองมันก็กลายเป็นจุดสนใจของคนดูว่า เอ๊ะแสงทองจะไปต่อได้หรือเปล่าหรือยังไงน้องซันจะมาช่วย องค์กรได้หรือเปล่าสรุปครับหลายคนก็คิดเหมือนกับแอดดิวเลยว่า เฮ้ย ไปได้ว่ะเพราะอะไรเพราะแรกๆก็คิดเหมือนกันว่าลิเกจะมาคู่กับหมอลำได้หรือเปล่าเนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้คนสนใจแล้วก็ติดตามปรากฏว่าน้องซันมีแม่ยกที่เป็นลิเกนะครับมา featuring กับหมอลำซึ่งมีแฟนคลับทางกลุ่มของแพรวพราวจนกลายให้เกิดก่อให้เกิดเป็น SNP ขึ้นมามีด้อมมีคนรักเยอะแล้วก็มีคนชอบนะครับมันช่วยทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยดีขึ้นมีจุดขายขึ้นตั้งแต่น้องซันเข้ามาสรุปง่ายๆสรุปสั้นๆเลยก็คือคู่จิ้นเนี่ยอาจดูเล่นๆในสายตาสำหรับบางคน ดูแบบโอ้ยไม่จริงจังหรอกเขามาแบบขำๆเขาจ้างกันมาเขานู่นนี่นั่นสารพัดที่พวกคุณจะดราม่าใส่กัน ฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าแต่ในมุมมองความคิดของคนเนาะก็ว่ากันไปเราห้ามไม่ได้หรอกก็ปล่อยเขาไปแต่ในมุมของคนทำงานจริงมันคือกลไกที่ทำให้วงหมอลำเนี่ยอยู่รอดได้ในยุคนี้นี่คือความฉลาดของผู้หญิงคนนี้ฮะนี่คือความฉลาดของคนที่เข้ามาอยู่แสงทองอย่างน้องซันที่รู้ว่ากูจะต้องเจออะไรจะต้องเจอดราม่าแน่นอนนะสุดท้ายก็โดนคอนหาว่าเป็นแมงดาซะงั้นนะเขาก็ว่ากันไปอะครับน้องซันก็ไม่สนใจครับเพราะว่า ทุกครั้งที่เขาอยู่วงแสงทองอยู่กับแพรวพราวเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาทักษะและความสามารถให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทักษะที่มีนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นและไม่สามารถทดแทนได้นะครับก็ต้องขอปรบมือให้กับวงแสงทองที่ยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้นะนี่คือความสำเร็จแบบเงียบๆแล้วตบหน้าคนได้หลายคนเลยนะฮะนะอย่าไปแคร์ครับดีที่สุดแล้วเดินต่อไปนะครับแอดดิวเชื่อว่าน่าจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะจ๊ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ